ข่าวแรกวันนี้เริ่มกันเลยค่ะกับแรปเปอร์หนุ่มอย่างโต้ง ทูพีนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ออกมายอมรับเลยนะคะว่าเขาเนี่ยแหละที่ทำให้แฟนสาวอย่างพี่พลอยเฌอมาลย์เนี่ยโกรธแบบจริงจังเลยนะคะก็เลยต้องง้อกันแบบหนักมากเลยละค่ะ ล่าสุดทางด้านของโต้ง ทูพีก็เผยนะคะว่าได้ง้อสาวพลอยเฌอมาลย์สำเร็จแล้วหลังจากที่ปาร์ตี้จนติดลมค่ะก็ทำเอาฝ่ายหญิงเนี่ยเขางอนจนโพสต์ตัดพ้อเลยค่ะซึ่งก็บอกนะคะว่าตอนนี้ได้ปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วก็ยังรักกันดีเหมือนเดิมโดยก็อึกอักเลยนะคะพอโดนถามว่าเป็นคนกลัวแฟนหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกว่าก็แค่เกรงใจอีกฝ่ายเท่านั้นแหละค่ะ
งอหรือยัง
งอครับงอ
งอยังไงใช้วิธีอะไรงอพี่พลอยอะ
รีบกลับไปนอนเลย
เวลางอนง้อยากไหมคะ
ไม่ครับไม่เขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่
สไตล์เราเป็นคนกลัวแฟนเหมือนกันนะสิพี่โต้ง
ให้เกียรติเกรงใจครับ
ถ้าสมมติเขางอนขึ้นมาหรือโกรธขึ้นมา
ไม่อยากให้เขารู้สึกแบบอึดอัดอะ แต่ก็
ยอมได้ก็ยอม
พยายาม